ปัจจุบันการเดินทางระหว่างอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านในช่วงข้ามเขื่อนสิริกิติ์ต้องอาศัยแพขนานยนต์แต่ด้วยแนวโน้มปริมาณการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้ใช้ทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดในการก่อสร้างเส้นทางแนวใหม่ข้ามเขื่อนสิริกิติ์โดยเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสามเก้าบริเวณตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์กับทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกบริเวณตำบลนาทนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งระหว่างสองจังหวัดให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทางรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนแต่จากการตรวจสอบพื้นที่โครงการพบว่าแนวเส้นทางบางช่วงตัดผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านและอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านจึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ก่อนพัฒนาโครงการ ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท Asian Engineering Consultant จำกัดบริษัท V Engineering Consultant จำกัดบริษัทธรรมชาติ Consultant จำกัดและบริษัท Daoreuk Communications จำกัดให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบสะพานปากนายข้ามเขื่อนสิริกิติ์เชื่อมการเดินทางระหว่างอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์กับอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านพร้อมทั้งจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ สำหรับพื้นที่ศึกษาโครงการ ครอบคลุมสองหมู่บ้านสองตำบลสองอำเภอและสองจังหวัดได้แก่หมู่สิบเจ็ดบ้านปากนายตำบลนาทนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านและหมู่สองบ้านงอมมดตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสามเก้าบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยบวกสองสามแปดในฝั่งจังหวัดอุตรดิตถ์ ข้ามอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกบริเวณกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าบวกสี่ศูนย์ศูนย์ในฝั่งจังหวัดน่าน สภาพปัจจุบันของพื้นที่โครงการ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสามเก้าอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่สองมีขนาดสองช่องจราจรไปกลับช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตรมีแนวเส้นทางคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาสองข้างทางเป็นพื้นที่ป่าไม้และมีบ้านเรือนกระจายเป็นระยะ ภูมิประเทศเป็นเนินเขาภูเขาสูงและผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ส่วนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งมีขนาดสองช่องจราจรไปกลับช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตรมีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาแนวถนนคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาและผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านโดยปัจจุบันมีเขื่อนสิริกิติ์คั่นกลางระหว่างทางหลวงทั้งสองเส้นทาง แนวเส้นทางโครงการ สำหรับแนวเส้นทางที่มีความเหมาะสมของโครงการมีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยบวกสองสามแปด ของทางหลวงหมายเลข หนึ่งสามสามเก้า ตอนอำเภอน้ำปาด บ้านปากนาย ในพื้นที่ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ข้ามเวิ้งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ด้วยโครงสร้างสะพานยาว สามร้อยสี่สิบหก เมตร ต่อเนื่องด้วยคันทางในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านอีก หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้าศูนย์ เมตร และแนวเส้นทางโครงการจะลดระดับเข้าเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหก ตอนบ้านปากนาย อำเภอนาหมื่น และสิ้นสุดโครงการที่บริเวณกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบห้าบวกสี่ศูนย์ศูนย์ ในพื้นที่ตำบลนาทนุง อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน รวมระยะทางทั้งสิ้น สองพันสามร้อยเก้าสิบ เมตร รูปแบบพัฒนาโครงการ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักตามสภาพภูมิประเทศได้แก่ หนึ่ง ถนนระดับดิน ออกแบบเป็นทางหลวงขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านนอกและไหลทางด้านในกว้าง หนึ่ง เมตร แบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะกลางแบบกำแพงหรือราวกั้น สำหรับในบริเวณเนินเขาและภูเขาสูง อาจจำเป็นต้องก่อสร้างคันทาง และต้องมีงานตัดลึกหรืองานถมสูง สอง สะพานข้ามอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ ออกแบบเป็นสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านในกว้าง หนึ่ง เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร แบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะกลางแบบกำแพงหรือราวกั้น กว้าง ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตร มีทางเท้ากว้างข้างละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ซึ่งในอนาคตเมื่อปริมาณจราจรเพิ่มมากขึ้น สามารถขยายสะพานเป็น สี่ ช่องจราจรได้ โดยไม่ต้องก่อสร้างสะพานใหม่ จากการพิจารณารูปแบบโครงสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์พบว่ารูปแบบที่มีความเหมาะสมในการก่อสร้างได้แก่ สะพานคานกล่องคอนกรีตอัดแรงแบบคานยื่นสมดุล หรือ Balance Cantilever เนื่องจากมีมูลค่าในการก่อสร้างและบำรุงรักษาน้อยที่สุด ตลอดจนส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมน้อย สาม สะพานและทางยกระดับข้ามหุบเขา ออกแบบเป็นสะพานบกขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านในกว้าง หนึ่ง เมตร พร้อมทางเท้ากว้างข้างละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร สำหรับการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบโครงสร้างสะพานและทางยกระดับข้ามหุบเขา พบว่าโครงสร้างสะพานชนิดคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง Box Girder ชนิดหล่อในที่มีความเหมาะสมที่สุด เนื่องจากมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย ไม่จำเป็นต้องขนส่ง และตัดถนนลำลองเพื่อยกติดตั้งชิ้นส่วนคาน รวมถึงมีความสวยงามมากกว่า และค่าบำรุงรักษาน้อย นอกจากนี้เพื่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์กับจังหวัดน่านยังได้ออกแบบส่วนประกอบของโครงการดังนี้ จุดชมวิวบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์สำหรับใช้เป็นสถานที่ชมทัศนียภาพและเป็นจุดถ่ายภาพกลางอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ความยาว ยี่สิบ เมตร กว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร และมีระยะทางที่ใช้ในการปรับความกว้างของทางเดินทั้งก่อนและหลังจุดชมวิว สองร้อย เมตร จุดจอดรถฝั่งจังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์บวกเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นจุดจอดรถที่ดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่เพื่อรองรับการจอดพักและรองรับนักท่องเที่ยว จุดจอดรถฝั่งจังหวัดน่านบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสี่หนึ่งห้าเป็นจุดจอดรถภายใต้การดูแลของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอุทยานแห่งชาติศรีน่านเพื่อรองรับการจอดพักและรองรับนักท่องเที่ยวพร้อมทางเดินเชื่อมต่อ Pedestrian Bridge สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินเท้ามายังจุดชมวิว จุดกลับรถใต้สะพานบริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสามเก้ากิโลเมตรที่ศูนย์บวกสองห้าหกฝั่งจังหวัดอุตรดิตถ์และบริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกกิโลเมตรที่หนึ่งบวกหกแปดแปดฝั่งจังหวัดน่านรวมทั้งจุดกลับรถฉุกเฉินบนสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกศูนย์เจ็ดเจ็ดและกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสามเจ็ดเก้า อย่างไรก็ตามการพัฒนาโครงการอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนในพื้นที่โครงการ กรมทางหลวงจึงได้กำหนดให้มีการสำรวจสภาพแวดล้อมปัจจุบันและเก็บตัวอย่างคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อใช้ประกอบการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ และนำมากำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมทั้งในระยะเตรียมการก่อสร้างระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการโดยมีมาตรการที่สำคัญสรุปได้ดังนี้ ออกแบบสะพานและถนนโครงการตามคู่มือการออกแบบสะพานและถนนเพื่อต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวของกรมทางหลวง หลีกเลี่ยงการก่อสร้างที่มีการเปิดหน้าดินในช่วงที่มีฝนตกหนักเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินในช่วงฤดูฝน ติดตั้งตาข่ายใต้สะพานข้ามเขื่อนสิริกิติ์เพื่อป้องกันการร่วงหล่นของเศษวัสดุจากการก่อสร้างลงสู่แหล่งน้ำจัดให้มีม่านดักตะกอนเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของตะกอนจากการก่อสร้างฐานรากสะพาน ฉีดพรมน้ำในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเป็นประจำทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งเพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง ติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราวบริเวณหมู่สิบเจ็ดบ้านปากนายซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีค่าระดับเสียงเกินเกณฑ์มาตรฐาน จำกัดน้ำหนักและความเร็วของรถขนส่งวัสดุก่อสร้างให้อยู่ในอัตราที่กฎหมายกำหนด ดำเนินการขอเพิกถอนพื้นที่เพื่อก่อสร้างสะพานข้ามเขื่อนสิริกิติ์ จัดตั้งงบประมาณให้กรมป่าไม้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปลูกป่าทดแทนและบำรุงรักษาป่า ระหว่างก่อสร้างหากพบสัตว์ในพื้นที่ต้องให้โอกาสสัตว์ได้หลบเลี่ยงออกไปจากพื้นที่หรือช่วยเหลือนำไปปล่อยในพื้นที่ที่เหมาะสม ไฟส่องสว่างที่ติดตั้งตามแนวสะพานต้องใช้แสงที่ไม่ดึงดูดแมลงเพื่อลดผลกระทบต่อสัตว์ป่าที่อาจเข้ามาหากินแมลงใกล้แนวเส้นทางโครงการ ดำเนินการขออนุญาตทำไม้หวงห้ามก่อนดำเนินการก่อสร้างล่วงหน้าไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลีกเลี่ยงการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างในชั่วโมงเร่งด่วน จัดทำป้ายเตือนและสัญญาณไฟก่อนถึงพื้นที่ก่อสร้าง จัดการจราจรทางน้ำโดยกำหนดให้วางทุ่นกันแนวครอบคลุมพื้นที่ก่อสร้างต่อหม้อเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการก่อสร้างโครงการให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีกล่องรับเรื่องร้องเรียนไว้ที่ด้านหน้าสำนักงานโครงการแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่สองและแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่ง ขณะที่ดำเนินการก่อสร้างหากพบหลักฐานทางโบราณคดีจะต้องหยุดดำเนินงานและรีบแจ้งต่อสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่และสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยโดยทันที ออกแบบโครงสร้างสะพานให้ดูโปร่งเบาจัดภูมิทัศน์บริเวณแนวสะพานให้น่ามองเลือกรูปแบบทรงสีวัสดุให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาตินอกจากนี้กรมทางหลวงได้เล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดให้มีการประชาสัมพันธ์และประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่องในทุกๆขั้นตอนของการศึกษาโครงการเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากที่สุด สำหรับการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการ จากการประเมินค่าใช้จ่ายและผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมร่วมกับการวิเคราะห์ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐศาสตร์พบว่าโครงการมีความเหมาะสมในการลงทุนสามารถลดค่าใช้จ่ายในการใช้ยานพาหนะ ลดระยะเวลาในการเดินทางลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ รวมถึงจะเกิดมูลค่าจากการท่องเที่ยวการเกษตรและงานบริการที่เพิ่มขึ้นโดยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งนี้มีแผนจะเริ่มดำเนินการโดยคาดการณ์ว่าจะเริ่มการก่อสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้โครงการสำรวจและออกแบบสะพานปากนายข้ามเขื่อนสิริกิติ์ทำให้การเดินทางของประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยทั้งช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวให้แก่ประชาชนในพื้นที่และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน